เคาะลูกหนังกระจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ Line @toon33 มาก้าสื่อชื่อดังของประเทศสเปนนะครับก็ได้มีการรายงานระบุว่าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับมีความสนใจที่จะคว้าตัวทางด้านของเมสันกรีนวูดแนวรุกที่เป็นเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้มีประเด็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายแฟนสาวอยู่นั่นเองนะครับซึ่งตัวของทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนี่ดูจะให้ความสนใจแล้วก็ต้องการที่จะเซ็นสัญญาถาวรนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเมสันกรีนวูดนี่คือมีประเด็นนะครับประเด็นร้อนฉาวเมื่อประมาณ2ซีซั่นก่อนนะครับกับเรื่องของการทำร้ายร่างกายแฟนสาวของตัวเองนะครับจนกระทั่งมีเรื่องของคดีเกิดขึ้นแล้วก็ถูกทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำการไม่ได้ยกเลิกสัญญานะครับแต่ว่าทำการแบนนะครับผมไม่ให้ ลงสู่สนามไม่ให้ร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับฟุตบอลเป็นเวลากว่าปีกว่าๆเลยนะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการปล่อยตัวนะครับตัวนักเตะเนี่ยปล่อยแบบในรูปแบบยืมตัวนะครับให้กับทางด้านของเกตาเฟ่และตอนนี้ก็ถือว่าเจ้าตัวเนี่ยก็กลับมาทำผลงานได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับลงสนามให้กับทางด้านของเกตาเฟ่ไปแล้ว15 นัดในทุกรายการยิงไป5ประตูแล้วก็ทำไปอีก4แอสซิสต์นั่นเองนะครับผมซึ่งณตอนแรกนี่ก็ต้องบอกว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการประกาศเรื่องของอนาคตเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่มีความแน่ชัดว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมเนื่องจากว่าเรื่องของการ คดีทำร้ายร่างกายเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกว่าวัฒนธรรมที่อังกฤษเนี่ยค่อนข้างจะแอนตี้พอสมควรก็เลยต้องมีการสอบถามนะครับทีมฟุตบอลทีมหญิงพนักงานหญิงที่นั่นว่าโอเคหรือเปล่าถ้าหากว่าเมสันกรีนวูดยังจะค้าแข้งและทำงานอยู่ที่แมนเชสเตอร์นั่นเองนะครับผมจนกระทั่งล่าสุดกรณีของเซอร์จิมแรดคลิฟที่กำลังจะซื้อหุ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 25% สำเร็จเนี่ยนะครับก็ได้มีการรายงานระบุบอกว่าตัวของเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาใหม่เหมือนกันนะครับว่าอาจจะทางด้านของเมสันกรีนวูดอาจจะมีอนาคตต่อไปในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเนื่องจากว่ามองว่านักเตะเนี่ยเป็นเด็กปั้นของสโมสรเหมือนเป็นไอคอนของสโมสรแต่ก็ต้องมีการสอบถามเพิ่มเติมเรื่องของพนักงานหญิงแล้วก็ฟุตบอลทีมฟุตบอลหญิงด้วยว่าโอเคหรือเปล่าถ้าหากว่าจะกลับมานะครับแต่ถ้าว่าที่ประเทศสเปนนี่ก็ดูจะไม่ได้สนใจอะไรเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่าเรื่องของ violence พวกนี้พวกเขาก็ถือว่า ignore กันได้นั่นเองนะครับทำให้ตัวของเมสันกรีนวูดเนี่ยก็สามารถค้าแข้งที่สเปนได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับผมจนกระทั่งล่าสุดนะครับทางด้านของมาก้าสื่อชื่อดังของสเปนเนี่ยก็ได้มีการระบุนะครับว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยจะทำการเร่งเครื่องนะครับผมเพื่อทำการคว้าตัวเมสันกรีนวูดนะครับซึ่ง มีการเชื่อกันว่ามีเขาเรียกว่ามีการคาดการณ์นะครับว่าค่าตัวของเมสันกรีนวูดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านยูโรนั่นเองนะครับซึ่งตัวของทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนี่ก็อาจจะมีการทำการยื่นข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเร็ววันนี้นะครับแล้วก็สื่อเจ้าเดิมนะครับก็ได้มีการรายงานว่าเป็นโอกาสแล้วก็บอกว่าโอกาสน้อยมากๆนะครับที่กรีนวูดจะย้ายไปบาร์เซโลนานะครับเพราะว่ามีการระบุอีกเช่นกันว่าตอนแรกเนี่ยบาร์เซโลนามีความให้เขาเรียกว่าให้ความสนใจในตัวของเมสันกรีนวูดด้วยนะครับแต่ก็ระบุว่าแหมคงจะเป็นโอกาสน้อยมากๆเนื่องจากว่าทางด้านของบาร์เซโลนาก็อาจจะมีเรื่องของเงินเงินทองทองเล็กน้อยที่ไม่สามารถที่จะสามารถเซ็นสัญญาของตัวของเมสันกรีนวูดได้แล้วก็เป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดที่ดูจะให้ความสนใจมากกว่าแล้วก็ดูจะมีความจริงจังนะครับในการเซ็นสัญญาซึ่งจะเป็นการซื้อขาดนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นั่นเองดังนั้นเรื่องนี้ก็ต้องดูกันต่อไปก็แต่ก็ไม่รู้ว่าแฟนผีที่บ้านเรานี่จะเสียดายและอยากจะให้โอกาสทางด้านของเมสันกรีนวูดต่อไปอีกหรือเปล่านั่นเองดังนั้นเรื่องของอนาคตนี้คงต้องรอดูในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เท่านั้นเองครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและฝากกันด้วยนะครับที่ LINE @toon33 นะครับอย่างไงก็สามารถเข้ามาเป็นกลุ่มเดียวกับพวกเราได้ที่ LINE @toon33 แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ